น้อง ลี่หลิน ลูกหมี หวาย ลี่หลิน ลูกหมี เป็นลูกหมีเหรอ ฮะ เป็นลูกหมีเหรอถึงหันมา หวาย ลี่หลิน <laughs> ไอ้ไม่อย่าถีบ อะไรวะ ลูกหมี ใครลูกหมี ฮะ ใครลูกหมี ไหนดูตูดลูกหมีดิ เห็นดูตูดลูกหมีดิ <laughs> ชอบทำแรงๆเหรอ ฮะ มันใช่ปะเนี่ย ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก